สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ผมบัวนบาลนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับน้องโอปอ
ครับผม Autobahn ครับ
โอ้โหนี่นะผมเรามีรถอะไรครับโอปอวันนี้
BYD Seal พี่
โอ้โหเป็นเขาเรียกว่า gen ใหม่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันรุ่นอะไรพี่
อันนี้คือ Seal ไง BYD Seal อันนี้เป็น Performance ด้วยใช่ไหม
ใช่พี่
คือผมชอบมากข้างหลังนะผมเขียนว่า Seal แล้วก็ 3.8 วินะผมคือคันนี้0 ถึง 100
3.8 วิพี่
3.8 เท่าไหร่
ไม่รู้พี่
3.87 วิเนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมโอ้โหน้องผมอ่านข้อมูลมาไม่ครบแล้วเนี่ยนะจุดเด่นคันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีอะไรอ่ะ
ไฟตัดหมอกเลยนะครับผมคือจะเป็นแบบนี้นะครับผมเขี้ยวๆอย่างนี้นะ ตัว Performance นะผมได้ trim นะผมเป็นตัวเคลี้ยวลิ้นหน้านะผมเป็นดำเงามาด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมครับผมสวยนะฮะคือให้ตัดดำมาแล้วผมเหลือโลโก้นะครับผมแล้วก็ คันนี้ก็หล่อมากๆนะผมตัวข้างๆผมจะเขียน BYD Design นะครับผมนะเป็นตรงแก้มนะผมเป็นดำเงาเหมือนกันเป็นครีบนั่นเองครับผมสวยมากๆนะครับผมแล้วก็หลังคาเป็นหลังคากระจกใช่ไหมครับ
ใช่พี่หลังคาแก้ว
ครับผมตัว trim กระจกมาเป็นดำเงานะครับผมดูสปอร์ตนะครับผมแล้วก็มือจับนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมเหมือนตัว Taycan เหมือนปอร์เช่เลยนะครับผมเปิดแบบนี้โป๊ะ ประตูนะครับผมมีน้ำหนักนะครับผมมีความแข็งแรงนะครับจากการที่จับนะฮะโอเคมาต่อฮะข้างหลังเป็นไงบ้างครับปอ
ก็จะมี diffuser พี่โหดโหด
โหดนะ
โหดพี่
คือนี่คือของเดิมติดรถถูกไหม
ใช่ของเดิมเลย
ของตัว performance ก็คือแบบได้มาแบบเป็นคิ้วโหดๆอย่างนี้นะฮะชิงมาเดือดๆนะฮะ
ใช่ แล้วก็มีความขิงด้วยไอ้โลโก้
แล้วก็ นะมีความขิงนะขับตามก็จะเจอความขิง 3.8S นะครับผม
ใช่
ดุๆนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายนะครับผมเป็นกึ่งๆ smoke แล้วเป็นไฟยาวเรียงกันนะครับผมเหมือนตัวคล้ายๆพวก
ใช่ ไฟยาวเลย
Audi นะครับ A7 นะครับ i7 โอเคครับผมปอไปเหยียบเบรกขึ้นไฟให้เขาดูหน่อยซิว่าแบบสวยไหม
ได้เลย
ชะดาม นะครับผมก็จะเป็น signature ของทาง BYD นะครับผมตัว Seal นั่นเองนะครับผมตัวด้านข้างก็มีเป็นเม็ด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 นะครับผมตรงกลางเป็นเส้นวิ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมหล่อมากๆเลยครับคุณผู้ชมไปดูภายในกันครับ ครับคุณผู้ชมครับผมก็มาถึง BYD นะครับ Seal ด้านในนะครับผมก็นั่งสบายไหม
สบายพี่
ที่พี่ชอบเนี่ยคือพี่เคยรีวิวตัว BYD ตัวออโต้ ไปแล้วนะครับผมก็
มันเป็นไงพี่
เบาะสบายมาก ซึ่งตัวนี้พี่รู้สึกว่าพี่นั่งแล้วล่ะก็คือสบายเหมือนกันแต่เป็น bucket ก็จะมีความอาจจะแข็งก็หน่อยแต่ว่ามีความนุ่มนิ่มเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ปรับไฟฟ้าด้วยนะพี่
ใช่ครับผมโอเคครับต่อครับพวงมาลัยเป็นไง
เรียบร้อย พวงอะไรก็ได้สปอร์ตขึ้นพี่แล้วก็มีตัดหลบเข่าอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่เป็น แล้วก็เป็นทีมดำเงาใช่ไหมโอเคตัวเกียร์คริสตัล
ใช่ครับ โอเคคริสตัลเปลี่ยนได้เลย
ตัว ลำโพงนี่เขาให้ Dynaudio มาครับแล้วก็จอสัมผัส Android เร็วไหมครับลองปัดดูหน่อยครับ
ดีครับ
สวยงามฮะ
ใช่
มีจอตรงกลางด้วยนะครับผมจอตรงไมค์
มีจอบอกหลังพวงมาลัยแล้ว
ใช่ สวย
แล้วมี fast charge ด้วยนะครับ
ครับผม โอเคฮะ ครับคุณผู้ชมครับผมก็รีวิวจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ BYD SEAL นะครับผม 3.8 วินั่นเองนะครับผมหรือ Performance นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวคงมีโอกาสในอนาคตได้ลองขับขี่แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีว่า
ครับผม
feeling เป็นยังไงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Channel Facebook IG TikTok ช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผม Autobahn เววักไทยแลนด์นะครับผมแล้วก็ ใครสนใจนะครับผมของแต่งต่างๆปรึกษาได้นะครับผมมีไอ้นี่ตอบอยู่นะครับผม
ได้ครับเดี๋ยวรอตอบอยู่ครับ
@Autobahn นะครับ @Autobahn นะครับผมไลน์แอดนั่นเองนะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ผมบูมแล้วก็น้องปอครับขอลาไปก่อนกับ BYD สวยๆคันนี้ BYD Seal Performance นั่นเองครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ